อยู่ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราต้องไปแก้เรา
30 นาทีนะครับครึ่งหนึ่ง30 นาที ชนะได้3แต้มเสมอได้1นะครับ ถ้าแต้มเท่ากันนี้จับสลากนะครับจับสลาก
เราต้องทีมกันได้นะ
ธนพัฒน์รองเกตนะครับท่านได้สีภูขึ้นนำแล้วครับลูกนี้มงจากลูกเตะฟรีคิกของ ฮัสซันนะครับหมายเลข10เปิดไปหน้าประตู เป็นลูกแรกในชีวิตนะครับที่แกมงเข้า